สวัสดีครับ ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปั้มติ๊ก ในถังครับ ปั้มติ๊กน้ำมันเชื้อเพลิงครับ รุ่นรถ อัลติสนะครับ โตโยต้า อัลติส เลขโมเดล ZRE 171R นะครับ อันดับแรกก็ถอดเบาะด้านหลังออกนะครับ รุ่นนี้ทางโตโยต้าเขาจะ เรียก รถที่มีโมเดล ดังกล่าวนะครับ เป็น โตโยต้า อัลติส มาเปลี่ยน ชุดปั้มติ๊กในถังนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟนะครับ เพื่อป้องกัน การทำงาน บกพร่องในอนาคตนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้รับจดหมายหรือได้รับ โทรศัพท์จากทางโตโยต้าทางศูนย์บริการนะครับ ก็ให้นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อเป็นสิทธิและประโยชน์ต่อรถของ คุณผู้ชมเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมและคุณลูกค้านะครับที่ใช้ รถ โตโยต้า อัลติส นะครับ เพื่อป้องกันการทำงานที่บกพร่องในอนาคตนะครับ ก็รณรงค์ให้ มาใช้บริการนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ถอดกิ๊บ ท่อน้ำมันครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เราต้องหาถาดรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ก่อนจะดึงท่อออกก็เปิดฝาถังให้ระบายไอน้ำมันนะครับ เพื่อลดแรงดันน้ำมันในถังนะครับ หาถาดมารองครับ พยายามไม่ให้น้ำมันหก ใส่รถ จากนั้นก็ ถอดน็อตเบอร์ 8 นะครับ รอบๆฝาครอบกรองน้ำมันออกนะครับ ข้อควรระวังในการถอดก็ ค่อยๆ ตะแคงทะแยงทะแยงออกนะครับ ระวัง ลูกลอยจะคดจะงอนะครับ แล้วก็หาถาดรองครับ ถาดรองน้ำมัน ที่ทางโตโยต้าเขาเรียกรถมาเคลมหรือ มาเปลี่ยนปั้มติ๊กและชุดสายไฟนะครับ เพื่อป้องกันการทำงานที่บกพร่องของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าเราได้รับโทรศัพท์จากทางศูนย์บริการหรือจดหมายจากทางโตโยต้านะครับ ให้นำรถเข้าศูนย์บริการเลยนะครับ ฟรีทุก อย่างเลยครับ นี่คือชิ้นส่วนอะไหล่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ก็คือชุดสายไฟ ปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ปั้มติ๊กหรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ดูดน้ำมันไปที่ หัวฉีดนะครับ ถ้าทำงานบกพร่องหรือ ทำงานผิดปกตินะครับ อาจทำให้รถไม่สามารถสตาร์ทติดได้ นะครับ เราเปลี่ยน สายไฟนะครับ แล้วก็โอลิง แล้วก็ ตัวปั๊ม น้ำมันเชื้อเพลิงหรือปั้มติ๊กนะครับ การถอดเปลี่ยนก็ตรวจสอบ ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บอุปกรณ์ เก็บชุดสายไฟให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของรุ่นรถนะครับ เป็น โตโยต้า อัลติส นะครับ โมเดลดังข้างต้นที่กล่าวไปนะครับ เดี๋ยวจะมีใต้คลิปนะครับ รุ่นโมเดล รถนะครับ ถ้าเราได้จดหมายหรือได้โทรศัพท์จากทางโตโยต้านะครับ ก็ให้นำรถเข้าศูนย์บริการได้เลยครับ ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อประโยชน์และ การใช้งานของรถของท่านเองนะครับ หลังจาก เปลี่ยน แล้วนะครับ กดให้แน่นนะครับ จะมีล็อกอยู่นะครับ เสียบปลั๊ก ให้ดีนะครับ ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ประกอบ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเข้าที่เดิมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ชุดกรองนะครับ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เราจะเปลี่ยนทุกๆ 80,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนปั้มติ๊กนะครับ หรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ประกอบลูกลอยให้ดีนะครับ ให้ลงล็อก เราจะเปลี่ยนโอลิงฝาถัง น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ การประกอบครับ ตะแคงให้ลงล็อกนะครับ จะมีร่องอยู่นะครับ ฝาครอบก็จะมีมากอยู่นะครับ ขันน็อตให้แน่นทุกตัวครับ ขันทะแยงมุมนะครับ ง่ายๆครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนกรองเบนซิน กรองเชื้อเพลิงก็ทำแบบนี้ครับ เราจะเปลี่ยนหมุดล็อกเบาะ หลังด้วยนะครับ เน้นย้ำครับ ถ้าคุณผู้ชมได้รับจดหมายหรือได้รับ โทรศัพท์จากทางโตโยต้าครับ ถ้าใช้รถรุ่นนี้นะครับ โมเดลนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 โมเดลนะครับโตโยต้า อัลติส ครับ ที่เขาเรียก ให้มา เปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถังน้ำมันครับ ขันน็อตเบอร์ 8 ให้แน่นนะครับ ตรวจสอบให้แน่นทุกตัวนะครับ ก็ที่เขาให้มาเปลี่ยนเนี่ย ก็ กลัวที่จะเกิดปัญหาในอนาคตนะครับ หรือการทำงานที่บกพร่องนะครับ โดยที่รถใช้งานปกติครับ ลูกค้าก็ใช้งานปกติ รถวิ่งปกติหมดครับทุกอย่างครับ ก็เป็นประโยชน์และสิทธิประโยชน์ของ ผู้ที่ใช้รถ เองนะครับ จากนั้นนะครับใส่ท่อน้ำมันดูคลิปล็อกครับให้แน่นนะครับ คลิปล็อกตัวสีเหลืองนะครับสำคัญที่สุดครับ ต้องให้ลงล็อกให้ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเกิดอันตรายนะครับ ทางศูนย์บริการเขา รับรองและ ดูแลอย่างดีนะครับ ถ้าเราได้เปลี่ยนก็ยิ่งดีต่อรถนะครับ เพราะว่าอีก 10 ปี 20 ปีไปครับ อาจเกิด ปั๊มเสียเลยครับ แล้วก็สตาร์ททดสอบนะครับ ปั๊มติ๊กอาจจะเสียลูกค้าอาจจะต้อง ซื้อเองนะครับ ก็ราคา หลายพันเหมือนกันครับ เราเปลี่ยนก่อนก็เป็นผลดีต่อรถครับโฉมนี้เลยนะครับ เครื่องดูโอนะครับ โตโยต้า อัลติส นะครับ เราสตาร์ททดสอบแล้วก็อย่าเพิ่งปิดฝาถังนะครับ เรามาเช็คท่อน้ำมัน ตรวจสอบท่อน้ำมันอีกทีนะครับ ก่อนที่จะปิดฝาครอบนะครับ ฝาครอบเราก็ต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับ จะมีล็อกอยู่ครับ จะมีร่องของฝาอยู่ครับ กดให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นก็ประกอบเบาะเข้าที่เดิมนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ จะมีเคล็ดลับการบริการดีๆมาฝากนะครับ จะมีคลิปเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับการซ่อมรถการบริการดีๆมาฝากนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ